โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่จะมีประสบการณ์ของความสุขอันไม่มีขีดจำกัด ให้อยู่กับบาบาในทุกๆชั่วขณะ คำถาม ลูกคนไหนได้รับพลังอย่างมากมายจากพ่อ คำตอบ ผู้ที่มีศรัทธาว่า พวกเขานั้นคือผู้ที่จะปฏิรูปเปลี่ยนแปลง โลกอันไม่มีขีดจำกัดนี้ และพวกเขานั้นกำลังจะมาเป็นนายของโลกอันไม่มีขีดจำกัด นั่นก็คือพ่อผู้เป็นนายของโลกตัวท่านเอง ผู้ที่กำลังสอนพวกเขา ลูกๆเช่นนั้นจะได้รับพลังอย่างมากมาย สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้ถามหัวใจของลูก ข้อที่หนึ่ง สมบัติแห่งความสุขที่ลูกได้รับจากพ่อนั้น อยู่ในสติปัญญาของลูกไหม ข้อที่สอง บาบามาที่จะทำให้ลูกๆเป็นนายของโลก เพราะฉะนั้น กิจกรรมของลูกและหนทางการพูดของลูกกับคนอื่นๆ เป็นไปตามนั้นไหม ลูกนั้นเคยประณามใครไหม จุดที่สาม หลังจากทำสัญญากับพ่อแล้ว ลูกนั้นแสดงการกระทำที่ไม่บริสุทธิ์ใดๆไหม พรของบัพดาดา ขอให้ลูกเฝ้าดูเกมของเหตุการณ์ที่ยากลำบากทั้งหลาย ในขณะที่คงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพของการเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง แล้วเป็นดวงวิญญาณที่พึงพอใจ ไม่ว่าเหตุการณ์ที่ยากลำบากอาจจะเขย่าลูกมากมายอย่างไร ลูกก็จะต้องมั่นคงอยู่ในสภาพของการเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง แล้วลูกนั้นต่อมาจะมีประสบการณ์กับทุกสิ่งว่าเป็นเหมือนกับการโชว์หุ่น นั่นมันไม่ใช่ของจริง ลูกจะต้องเฝ้าดูเกมในขณะที่คงเกียรติของลูกไว้ เกียรติอันสูงส่งของยุคบรรจบพบกัน ก็คือการเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ และคงอยู่อย่างพึงพอใจ ดวงญาณผู้ที่คงเกียรตินี้ไว้ จะไม่เคยได้รับความทุกข์ระทม ของขวัญพิเศษจากบัพดาดาในยุคบรรจบพบกัน คือความพึงพอใจ คติพจน์ จงอยู่อย่างมีหัวใจที่มีความสุข ที่ความสุขในจิตใจของลูกนั้นปรากฏให้เห็นบนใบหน้าของลูกอย่างชัดเจน อัจฉะ โอมชานติ